อุ้ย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 งูไง
ตกใจมันเลย
งูตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ย
บอกแล้วงูเกมนี้มันน่ากลัว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มันจะแผ่แม่แบ้ก่อน
สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม มายคราฟ กันอย่างเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กับน้องเต้ เจ เค on the beat ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยว
เย่ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ เอ่อ History Life นั่นเอง
History Life เนี่ย
ใช่แล้วปะวันนี้นะคะ
ไป
เราก็จะไปสร้างบ้านชั้นที่สองเนาะ แล้วก็สร้างห้องใครห้องมันนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำเป็น อ๊ะ เราจะได้ทำเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ห้องหอใช่ไหม
ห้องส่วนตัว
เออ เป็นห้องหอ
อ่า
นี่ตัวอะไรเนี่ยตะกรวดปะเนี่ย
จะแต่งงาน
ตะกรวดปะเนี่ยตะกรวดตะกรวด <laughs>
และคูณเจ๊เจ๊เรียกซะเสีย
และกูนเหรอ และกูน เมียเธอคงตกใจอ่ะ
น่ารัก
เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ยดูมันมองดิ
เออ มันแบบ อิ๋ว ตัวอะไรน่ะ
สวัสดีจ้าที่รัก
น่าเกลียดมากเลย แล้วมันมองตามตลอดด้วยนะเธอ เวลาเธอ <laughs> ดูดูมองตาม ของฉันยังไม่ค่อย เอ้ย มันก็มองตามอยู่นะ สนใจฉันไหมอะ สนใจฉันไหมอะ
นี่ยังโอ้มีคนสนใจ
อู้สวัสดี เนี่ยมีคนสนใจ
แล้วอ่าเจ๊เลือกใครครับระหว่างสองคนนี้
ก็รู้สึกว่าน้องๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆ ก็จะมีบิลลี่อะค่ะ ที่เยอะที่สุดเลยนะคะ
บิลลี่
ก็เลยคิดว่าน่าจะแต่งงานกับบิลลี่นะคะ ส่วน เอ่อ อาสตินนี่อาจจะเป็นคนเฝ้าบ้านไปแล้วกันเนาะ อาสตินนะ ขอโทษ <laughs>
เฝ้าบ้าน
ใช่ ให้เฝ้าบ้านไป ให้เขาอยู่ข้างล่าง ส่วน เอ่อ บิลลี่นี่ก็จะเป็นสามีนะคะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปหาตัดไม้มาทำบ้านชั้นที่สองกันดีกว่า
เฮ้ยติดเดี๋ยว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 รู้สึกว่าเรา
ตัวเตี้ยเกินไปไหม <laughs> เปลี่ยนมุมมองดีกว่าไหม
เป็นตัวเป็นตัว เป็นคนธรรมดาดีกว่า
เฮ้ สวัสดีครับ ผมคิปเปอร์ครับ เฮ้อ่ะ ผมขุดไม่ถึงครับ เดี๋ยวผมต้องถอบล็อกก่อนนะครับ
เจ๊ตัดไม้กันเถอะโอ้โหไม่เหลือเลย
เขาตัดแล้ว เขาอยากได้ไม้โอ๊กอะ เธอไปหาไม้โอ๊กมาไป
นี่คือไม้โอ๊กใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ไม้โอ๊ก
ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม้โอ๊ก
โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าป่าไปล่างู
ใช่ ไปหาไม้หลายสีมาก็ดีนะ
ได้เลยเจ๊
จัดไปไอ้น้อง
จัดไป
เจอกัน เป็นไงบ้าง แถวโน้นมีอะไรบ้าง
มีหมูกับต้นไม้แล้วก็
มีอะไรใหม่ๆไหม
กระต่ายกระต่ายดำด้วยกระต่ายกับเต่าอะไรเกิดก่อนกันเจ๊
อืม กระต่ายกับเต่าอะไรเกิดก่อนกัน ถ้าถามว่ากระต่ายกับเต่าอันไหนมันชนะ ก็ต้องตอบว่ากระต่าย แต่ถ้าถามว่ากระต่ายกับเต่าอะไรเกิดก่อนกัน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เกิดไม่ทัน
มันไปเกี่ยวอะไรเกิดไม่ทันนะ
เอ้า ก็เกิดไม่ทันก็ไม่รู้ป่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเต้รู้ป่ะ
ผมก็ไม่รู้ไงผมเลยถามเจ๊ไง
เออ พี่ก็เกิดไม่ทันไง พี่ก็เลยไม่รู้ไง
เดี๋ยวเจ๊ไม่เฟี้ยวเลย
โอ้โห เต้แหละไม่เฟี้ยว กินเกี๊ยวก็ไม่จ่าย
ฮะมุกนี้ไปเอามาจากไหนไปเอามุกนี้มาจากไหนมา
<laughs>
โอ้เจ๊เขาเล่นมุกใหม่ตามไม่ทันเลย
มุกนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นมุกที่แบบว่านานมาก รู้สึกตอนเด็กๆนะ เคยเห็นในทีวี
เฮ้ยดีก็เกิดไม่ทันนะก็บ่งบอกอายุเนี่ยน้องๆก็จะไม่ได้เคยได้ยินอะไรอย่างนี้มาก่อน
ก็เลยจำมาใช้อือหือ นอ อ้อ กระต่ายน่ารักอะ โดดกันเหยงๆ
เฮ้ยงูอีกแล้วไอ้งูบ้าเอ้ยกูเกลียดมึงจังเลยมึงไปไกลๆกูเลยนะอืมตายไปดิ
ๆ ๆ
งูในเกมนี้ไม่น่ากลัว
งูออกจะน่ารักกลัวงูทำไมอะฮะ
เฮ้ยเจ๊น่ากลัวจริงผมนี่เป็นคนที่ไม่ชอบงูมากเลย ไม่ชอบสัตว์ที่มันเลื้อยอ่ะแบบตัวที่มันเลื้อยยาวๆอ่ะยีน่ากลัว
ปลาไหล
ปลาไหลก็ไม่กลัวเท่าไหร่แต่กลัวปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหลก็เลื้อย ๆกลัวไหม? ปลาไหล อ๋อ เราไม่มีทางเจออยู่แล้วอะ ปลาไหลไฟฟ้าอะ ยากอะ
อีเฮ้ยงูอีกแล้วมึงเออเฮ้ยตีไม่ได้คนหนาวรุกคนหนาวรุกบอกเลยอุ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
คุณนาลุกอีกแล้ว
อู้
เวลาเขากลัวนี่ศัพท์ใหม่ ๆ เขาจะพลุ่งพล่านเข้ามาเรื่อย
คือหนาวรุกกันเลยทีเดียว
ๆ <chuckles>
มันเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงนะบอกเลย งานถนัดของ มายคราฟ
<chuckles> ต้องเริ่มด้วยการตัดไม้
ไม่ตัดไม้นี่ก็คือไม่ใช่ มายคราฟ นะครับ
ใช่แล้ว เฮ้ย ม้าลาย
ลาย
ม้าลายม้าลาย
ลายสีอะไรเจ๊
ม้าลาย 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 ขาวดำ ขาวดำม้าลายขาวดำ
ขาวดำ
ขาวดำ
ม้าลายพันธุ์อะไรม้าลายพันธุ์ดำ
โอ๊ย อุ๊ย ตกใจหมู หมูมันกัดเรา อืม เราเป็น Creeper นะ หมูมากัดเราทำไม อุ๊ยอุ๊ย
เอ๊ะมากเลยดิเจ๊
ๆ อันนี้ไก่งวง ไก่งวง
อืม
เต้รู้จักไก่งวงเปล่า? โอ้โฮ
ไก่ที่มีงวงใช่ไหม
<chuckles> ก็คงจะแนว ๆ นั้นแหละ ไก่ที่มีงวง อุ๊ย ๆ ๆ
ตกใจมันเลย
อุ๊ย งูไง งูตัวเบ้อเร่อเลย อุ๊ย
บอกแล้วงูเกมนี้มันน่ากลัว
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
มันจะแผ่แม่แบ้ก่อน
<chuckles> แล้วแบบมันมาแบบ อื้อฮือ ไม่ให้สุ้มไม่ให้เสียงอะ กำลังเดินอยู่แล้วแบบนะ โผล่ขึ้นมาพอดี ก็ตกใจสิ
เฮ้ยเจ๊เหรอ
ฮัลโหลเต้ มีใครมาอยู่หน้าบ้านเราก็ไม่รู้อะ
ไหน อ้าว
เนี่ย เขาเป็นการ์ด
เขามา
สงสัยมาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มาปกป้องบ้านเราแน่ ๆ เลยอะ
มาอาจมาแย่งที่รักผมเหรอ
<chuckles> เขาเป็นผู้หญิง
<laughs> ต้องจัดการ
เขาเป็นผู้หญิง
เอาเป็นผู้หญิงเหรอ
เออ เป็นผู้หญิง เห็นไหมจีบได้นะ
สวัสดีครับ
อาแน่
ครับ
แน่ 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 เดี๋ยวบอกแฟนนะเว้ย ฟ้องเมียนะเว้ย
เดี๋ยวโอ้โหแชทติดลบโอ้
อืมอย่าคุยเลยรู้สึกเหมือนเธอจะโกรธ โกรธ โอ้โฮ นี่ต้นไม้ที่พี่ปลูกไปนี่ โอเคเต้ เราไม่ต้องไปตรงไหนแล้ว ตัดแค่แถวเนี้ยแหละ พอแล้วเนี่ย
โอ้โหเต็มเลย โอ้โหโตโคตรไวอ่ะ
<laughs> ใช่ โอ๊ย อ้าว ใครตีเขา
อ้าว
เขา เธอคิดว่า <chuckles> ตีเสียรุนแรงเลยนะเกือบตายเกือบตาย <chuckles>
ตกใจตกใจ ซ้อมไว้ซ้อมไว้เกิดเจอ creeper อะไรอย่างงี้ไงเจ๊โอ้โห
ได้ เดี๋ยวใส่ชุดเกราะไว้ เต้มันกลัว มันกลัวว่าจะเป็น Creeper จริงจัง
ใช่เนี่ยรู้สึกว่าเราจะโดนบึ้มบ่อย
<chuckles>
โอเคผมได้ไม้มาหนึ่งกองแบบไม่แปรรูป ต้องไปหา
ดีมาก ไม้อะไรหรอ ไม้โอ๊กหรือว่าไม้ขาว
โอ๊ก
ค่ะ โอ๊กใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่กะจะทำบันไดเป็นไม้ขาวขึ้นไป
แล้วก็ได้ไม้ประหลาดประหลาดมาอีกไหนวะ
แล้วก็ บนบ้านพี่จะทำเป็นไม้ขาว
กินวูดไม้สีดำผมก็ได้มานะ ตัดไม้แบบเราต้องใช้สมาธิในการตัดไม้
โอ๊ย
โอ้โหป่าแม่งเอาเหรอเอาเหรอ
หมูป่าแม่งโหดมากอะ
จริงแม่งบวกเราก่อนเลยนะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย ก็แค่เดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
เราสามาแบบมิดอะ
อืม
กระต่ายอยากเป็นกระต่ายขอกระต่ายดำแล้วกัน
ไม่โหดจัง
ก็กระต่ายแพนด้าแล้วก็ กระต่ายน้ำตาล โอเคพอใจละ แล้วก็อุ๊ยกระต่ายทำไมเยอะจัง เฮ้ยมีไก่ด้วยเฮ้ยเสียงงูเว้ย
ทำไมจะแปลงร่างเป็นไก่อีกแล้วเหรอ
ตอนนี้กำลังไปหาไม้ที่ประหลาดประหลาดมาทำบ้านให้เจ๊อยู่
ดีมากน้องพี่
เออโดนสายดูด
<laughs>
เออ
จบชีวิตแน่ๆเลย ขุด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 ใส่ข้างๆเอา
โอ้ยรอด รอดแล้วเหี่ยวมีผีดโอเคเราอ้อยไปปลูกด้วย รู้สึกฟาร์มหน้าบ้านเรายังไม่ตมโตเติมโตเติบโตเฮ้ยลิ้นพัน
เติบโตเติบโตเติบโต
ในช่วงนี้ผมอาจจะลิ้นพันๆเนี่ย ลิ้นอาจจะไม่เป็นลิ้นร้อยนะ
โห ลิ้นแพงเนาะ เป็นพันเลย
ใช่ลิ้นพันไงบ้านเรานี่มันสุดยอดจริงๆทำเลทอง สวัสดีครับเข้าบ้าน นอนแล้วครับ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เขาเอง
<laughs> มันใส่มันใส่นะใช่ไหม
ใช
ใส่ชุด
่ ใส่หมวกอยู่
น่ารักฟุ้งฟิ้ง ตบทีโอ้ถึกถึกมากเลย
เอ้ย เจ็บ
เจ๊ไม่ทำมัน
รู้ป่าวว่าหมวกไอแซคนี่ทำอะไรได้เต้
ไม่รู้นะมันทำอะไรได้ด้วยเหรอ
เอาไปยืนตรงนั้น ไปยืนตรงประตู ประตู ประตู
อ่ะประตู
กด ไอ นะคะ สามารถพ่นน้ำตาได้
เอื้อเอื้ออุ้ยเจ๊ผมนี่กดอ่า control เพื่อซูมดูหน้าเจ๊
กดไอกด ไอ
อุ้ยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ไม่เล่นแล้ว
ตายแล้ว โอเคเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะเจ๊หมวกนี้ได้มาจากที่ใดเอ่ย
ออกซิ ออกซิ จะวางบันได ทุบตรงนี้ก็สิคะ
เนื้อตบ เอาเนื้อตบก่อน
ติดหัวค่ะ เฮ้ย หมวกน่ารักอะเต้ เขาอยากได้หมวกหมูอ่ะ
ใช่แล้ว เป็นไงอะ
เทรดกัน
มาทำไงวะ
กด H กด H ใช่ไหม
เฮสเสร็จแล้ว
H เสร็จแล้วกดเห็นปะ
โอเค กดละ
อ๋อ โอ้ย เก่งนี่หว่า
มาสิเจ๊
Escape เอาหมวกมา
โอ้โห ได้ด้วยเอ้ยมันต้องถอดก่อนหรือเปล่า
เขามีหมวกอะไรบ้างเนี่ย <chuckles> หมวกเต่า
ไหนไหนต้องดูของที่จะมาแลกนะมันต้องเป็นของที่มีเหตุผลและสมดุลนะจ๊ะ
อยากเอาอะไรคะ งั้นเอาหมวกไก่ไปแล้วกันนะ พร้อมแล้ว
อืม
นั่นแหละ
อืม
make trade ได้แล้ว ไปดูสิ กด H แล้วไปเลือกหมวกใส่ดู
งอไหนว่าไก่ เค เอฟ ซี เจอละ โคตรใหญ่อ่ะ มันดูโลกหูโลกตามากเลยเจ๊บอกเลย
<laughs>
<laughs> โคตรรกอ่ะ
<laughs>
ดูดิ
มันใหญ่ไง มันใหญ่ไง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสร้างบ้านกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น speed เอ่อ building แล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค let's go
แพะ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 
อ้า
แพะแพะ
อ้า ตัวนี้มันร้องไงวะ
แพะ
<laughs>
ตอบ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหน้าตาบ้านของแต่ละคนกันเลยดีกว่านะคะ
แพะ
มา เราจะมาดูบ้านของพี่เต้ก่อนละกันเนาะ เพราะเห็นว่าเขาสร้างแบบอลังการงานสร้างหรูหราฮารุฮารามากนะคะ ไปเลยค่ะคุณแพ้คะ
แพะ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 
<laughs> เข้าไปดูสิ
ก็
แนะนำสิว่าบ้านเป็นแนวอะไรคะ
เดี๋ยวบ้านผมจะเป็นบ้านอ่าเดี๋ยวปิดประตูกันเพื่อความเนียน
โอ้
อ่ามันจะเป็นบ้านแบบอ่านักวิจัยนะนักวิจัยใส่แว่นเนี่ยนะมีแว่น
ย อ๋อ แบบมีแว่นอยู่ข้างบนบ้านใช่ไหมคะ
อ่าใช่พอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะ
อา เป็นไงคะ
เข้าไม่ได้เปลี่ยนร่างแป๊บ
ก็เข้าได้นี่คะ อ้าว เออว่ะ อา ทำไมถึงเข้าบ้านไม่ได้ล่ะ
ตอนนี้ก็ต้องต้องเปลี่ยนขอเปลี่ยนมาเป็นแมลงวันแล้วกันนะเพื่อเข้าบ้านตัวเองนะยิ่งอุ้ยเกือบตายนะครับเข้ามาข้างในครับเจ๊อธิอธิบายหมูเข้าไม่ได้หรอกตัวมันใหญ่
ไม่ใช่หมูเสียหน่อย
หมู
ไม่ใช่หมูเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
สลาม สลามครับผม ผมคือสลาม สลามสลามเข้าได้ครับผม
เข้าไม่ได้หรอก
นี่ไง <chuckles>
อ่าโอเคนี่ก็จะมีกล่องสมบัติเรียกว่ากล่อง เงินนะฮะเพิ่งใส่เงินไปโอเคใส่ละ
กล่องอะไรคะ กล่องอะไรคะ
กล่อง iron นะฮะเป็นกล่อง iron
อ๋อ กล่องใส่สมบัตินะคะ โอเค
แล้วก็เปิดมาด้านนี้อ่าด้านนี้นี่
มีอะไรคะ
อ่านี่เป็นอ่า เขาเรียกอะไรดีโต๊ะอาหารนะตอนนี้กินอะไรอาหารใต้แสงเทียน
อ๋อ กินอาหารใต้แสงเทียนกันเลยทีเดียว
นะ
โอ้โฮ เป็นบ้านแบบเปิดใช่ไหมคะ
แต่เทียน ใช่ครับเป็นระบบเปิดสามารถเวลาเรา
อืมเป็นระบบเปิดด้วย
บินสามารถเหมือนไอรอนแมนอ่ะเออบินเข้าบ้านได้อย่างเงี้ยเนี่ย
อื ม ข้างต่อไปล่ะคะ อีกฝั่งหนึ่งอะ คืออะไรเหรอ?
ฝั่งนึงเป็นฝั่งที่ no idea นี่เป็นโซน no idea
อ๋อเป็นอ๋อ
นักวิจัย
ที่กระโดดน้ำใช่ไหมคะ วู้ จุ๋ม
เออใช่ครับผมก็คิดไว้อย่างนั้นแหละ
อา นั่นไง ลอกเลียนแบบความคิดเราอีกแล้ว
อ่า นั่นแหละผมก็จะเป็นทำเป็นสระกระโดดเฮ้ย นะโอเคนะโอเคไปดูบ้านเจ๊เถอะเจ๊บ้านผมมันเลิศ
เปล่า ๆ ๆ
เหมือนบ้านเจ๊แม่งดูธรรมดามากตัวเฮดนี่คืออะไรฮาเลมหรือว่าอะไรเนี่ย
<chuckles> ตัว H เหรอคะ ก็น่าจะเป็น
อืม
Human น่ะค่ะ เป็นคนน่ะค่ะ บ้านก็จะเป็นสไตล์
อ๋อ
เอ่อ ธรรมดาฟรุ้งฟริ้ง แต่แบบว่าดูสีกระจกสิคะ มันฟรุ้งฟริ้งมากเลย คุณดูสิ มีทั้งสีเหลือง สีม่วง สีแดงนะคะ เป็นกระจกที่ผสมผสานกันนะคะ ซึ่งบ้านก็จะโล่ง ๆ หน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นดาดฟ้านะคะ
เออ
เป็นระเบียงที่เอาไว้แบบว่านั่งดูวิวได้นะคะ นี่เห็นไหม สลามนั่งเก้าอี้ เป็นไง
เฮ้ยเจ๋งว่ะมีเก้าอี้ด้วยเดี๋ยวเราลองนั่ง
บั๊กเหรอวะ สลามบั๊กอะ เดี๋ยวสลามออกจากเอาเก้าอี้แป๊บ มันนั่งไม่ได้ ไหน <laughs> ไปอยู่ข้างล่างเก้าอี้ ไปอยู่ข้างล่างเก้าอี้ทำไม
หลบไง
<chuckles>
เดี๋ยว เฮ้ยเจ๋งอะบ้านเจ๊ก็ถือว่าเนี่ยเอาเต็มสิบเอาไปสองนะครับ
ดู ทำไมให้น้อยจังเลยอะ คุณเต้ใจเค
แล้วก็ผมบ้านผมต้องดีกว่าอยู่แล้วจริงๆเนี่ยเจ๊มันอันนี้ไงคือหญ้ามันหายไปอันนึงอะนะมันก็เลยต้องหักคะแนน
จริงเหรอเต้
เนี่ยหญ้าตรงนี้หายเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
อ้าวเต้ยังแพ้เฮียกูทำไม
เฮ้ยกู
อืม อืม อืม
อ้ายโอกาส งูบินได้เปล่าเรากระโดดมาดิ
<chuckles> กระโดดได้อย่างเดียวบินไม่ได้ค่ะ หนูงูไม่มีปีกค่ะ โอเค บ้านพี่ขวัญก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นบ้านที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย งูออกไปไม่ได้ว่ะ ตัวเล็กแค่นี้ยังออกไม่ได้เลยดูดิ
ก็ต่อไปเราก็จะไปอ่า สู่คอ
แต่งงาน ใช่ เราจะไปสู่ขอแฟนๆของเรากันแล้วนะคะ
ใช่เนี่ย
ที่รักคะ มาแล้วค่ะ
เป็นตัวปกติไปสู่ขอกันได้ไหม
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นตัวปกติแป๊บ เดี๋ยวต้องคุยกับที่รักก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องคุยให้เขาแบบ เดี๋ยวจะลองทำสองแหวนแล้วกันเนาะ เพราะไม่แน่ใจว่าแหวนอันไหนมันจะแบบว่าแต่งงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องให้ค่าหัวใจเขาแบบร้อยยี่สิบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะคะ
ใช่เฮ้ยอือหือ ลดแล้วที่รักไม่เดี๋ยวเราต้องแชท คุยโอ้ยชิบหายแล้วคิดจูบแม่งเลยอ่าตายแล้วที่รักกูโกรธ
โหดจัง
โอ้ไม่
ที่รักคะ เรามีนี่มาให้ค่ะ อืม เราให้เธอนะ นี่ ขอบเธอชอบไหมอ่ะ
ให้ไม้ชุบแม็ก
โอ้ เธอชอบเหรอ สี่สิบเอ็ดเลยเหรอ ขอบคุณนะ เอาอีกไหมอ่ะ
เจ๊ของที่รัก
โอ๊ย เขาโกรธเราแล้วอ่ะ เขาบอกแอนนอยแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวลองทำ
จับ จูบ
แหวนเพชรดูแล้วกันเนาะ เต้มาจัดการ
มา ผมจะทำแหวนเพชรเลยนะ
แหวนเพชรหนึ่งวงนะคะ จึ๊บ
ตึน
ได้มาแล้ว
ตึน ตึน
ลองดูดิสักจะมั่นได้ไหม ตัวเอง
ตึน ตึน
มั่นกับเรานะ แต่งงานกับเรานะ
ไม่ข้าไม่มีวันแต่งงานกับเจ้าหรอก
ไม่เห็นจะแต่งกับเราเลย อ๋อ ลองกดคำว่า give ดูเต้ คลิกขวาแล้วก็
Keep
interact แล้วก็ give แล้วก็ให้แหวนไป ลองดูดิได้ปะ
I don't even know you
<chuckles> เขาโกรธเธออ่ะ
ไม่ ไม่
ไหนเราลองดูสิ เธอออกไปก่อน ฉันจะลองดูว่าของฉันเขาจะชอบฉันหรือเปล่า <laughs> ทำไมเธอไม่อยากแต่งงานกับฉันน่ะ เราต้องคุยให้มันแบบ อารมณ์ดีก่อนนะเต้
จับจุดอย่างเดียว
จับจูบ โหดไปไหมอ่ะ
<laughs> ร้อยเจ็ดสิบหก
โอ้ยมันลบแล้วว่ะ
ร้อยแปดสิบแปด สองร้อย
ลบเหรอ
สองร้อยเก้าจ้ะ
<laughs> ไม่ได้แต่งงานแล้วมั้งเต้ เดี๋ยวลองแหวนทองธรรมดาดูนะคะ ว่าจะแต่งได้หรือเปล่านะ
ที่รักไม่
อืม กิฟ I don't like you มันบอกว่ามันไม่รักฉันน่ะ
ไม่รัก ที่รักเข้าบ้านไม่ได้เหรอ
Follow me งั้นเราคงจะต้องแบบว่าคุยกับเขาให้รู้เรื่องกว่านี้ก่อนนะคะ เราถึงจะแต่งงานกับเขาได้เนาะเต้เนาะ เราคงจะต้องใช้เวลาคุยกับเขาก่อนอะ
ใช่ ต้องใช้เวลานะก็เหมือนกับ
เสียใจ อะ ใช่ ก็เหมือนกันแบบว่าไป เขาเรียกว่าอะไรนะ การจีบคนใช่ไหม เราก็ต้องใช้เวลาแบบคบหาดูใจกันใช่เปล่า
ใช่แล้วครับตอนนี้ผมก็เอาเขา
เออ พาร์ต นี้เราคงไม่ได้แต่งงานนะคะ เอาไว้ พาร์ต หน้าแล้วกันเนาะ เราต้องไปคุยกันนอกรอบก่อนนะคะ
โอเค
โอเคไหม โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ พาร์ต หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งงานกับชายของเรานะคะ หรือว่า
ผู้หญิงของผม
ผู้หญิงของเต้นะคะ โอเคค่ะ พาร์ต นี้นะคะ
<laughs> โอเคครับ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย